สวัสดีครับผม ถึงฝนจะตกนะครับผมลมจะแรงนะครับผมแต่ทีมงานเราก็ยังต้องทำงานกันเหมือนเดิมนะครับผม ทีมงานเทศบาลนครสกลนคร กลุ่มรักหนองหารนะครับ น้องกลางไปแล้วนะครับผม ขออภัยด้วยภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับผมลมแรงนะครับผม ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ครับ ภาพบรรยากาศของริมหนองหารนะครับผม ลมแรงมากครับ มีฝนตกนะครับผม 3-4 วันแล้ว ภาพมันกระตุกมาก ลมก็แรงนะครับผม ไปแล้วครับผมน้องกลางไปสมทบพี่ใหญ่กับน้องเล็กแล้วนะครับผม ผมก็จะถ่ายภาพอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม ไปแล้วครับผมน้องกลางไปแล้ว ลมแรงมากเลยนะครับผม ไปแล้วครับผมไปสมทบพี่ใหญ่กับน้องกลางน้องเล็กแล้วนะครับผมนี่ครับผมพี่ใหญ่ครับผม ภาพจะอยู่ไกลหน่อยนะครับผม ถึงฝนจะตก แดดจะออก ทีมงานเราพร้อมทุกสถานการณ์นะครับผม กับภารกิจกำจัดผักตบชวานะครับผม เปิดทางน้ำนะครับผมบริเวณหนองหารนะครับผม สกลนครบ้านผมนะครับผม ของหนุ่มสกลคนหนองหาร ลูกหลานพ่อผาแดง ด้วยใจที่ฮักแพง เบิ่งแยงคนบ้านผมนะครับผม เดี๋ยวชมรอบๆนะครับผมบรรยากาศ หนองหารนะครับผมกับการปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับผมอีกทีมงานหนึ่งนะครับผม ลมแรงมากนะครับผม นี่ครับผม กับอีกหนึ่งทีมงานแมคโครนะครับผมก็ กับการปรับภูมิทัศน์นะครับผม สวนพักผ่อนนะครับผมสวนหย่อมนะครับผม กับทีมงานเทศบาลนะครับผม จะชม ตึก โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับผมก็ยังสร้างอยู่นะครับผม นี่ครับผมโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับผม ไม่ว่าจะฝนร้อนหนาวนะครับผม ก็ยังมีผู้ป่วยมาใช้บริการมากมายนะครับผม ผมอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเขตที่เขาห้ามเข้านะครับผม เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะครับผม อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผม ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งฝั่งหนึ่งนะครับผมฝนก็ตกลมก็แรงนะครับผม นี่ครับผม ปรับพื้นที่นะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนก็ปูเป็นตัวหนอนนะครับผม ตอนนี้ทางเทศบาลก็ จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมเพื่อที่จะเป็นจุดพัก ผ่อนของผู้ มาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับผม ของญาติๆนะครับผม ช่วงเย็นๆนะครับผมก็จะมี พี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายก็มีนะครับผม มานั่งชิลๆชมวิวธรรมชาติบริเวณหนองหานนะครับผม ก็ยังเขียวชอุ่ม สดชื่นครับผมโอ้อยากจะให้เพื่อนๆนะครับผมที่อยู่ในบริเวณที่อากาศร้อนๆนะครับผมอยากให้มามากเลยครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเย็นสบายมากเลยครับ ฝนก็ตกด้วยนะครับผมลมก็แรงเนาะมัน แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศที่มันสดชื่นนะครับผม จะมีเสียงลมมั่งก็คือคิดว่า เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับผมเนาะ เดี๋ยวครับผมไปแล้วครับผมน้องกลางพี่ใหญ่น้องเล็กครับผมสามประสานครับผมอยู่นู่นครับ กับงาน เก็บวัชพืชนะครับผมเก็บผักตบชวานะครับผมเปิดทางน้ำนะครับผม ตอนนี้ทีมงานเทศบาลก็ พร้อมลุยกันเต็มที่นะครับผม เราก็ไม่แน่ใจว่าเวลาที่ช่วงน้ำหลากนะครับผมเพราะว่าหนองหานเนี่ยเป็นจุดรับน้ำนะครับ จากแม่น้ำลำคลองหลายๆจากในตัวเมืองด้วยนะครับผม ก็เลยต้องมาเปิดทางน้ำให้น้ำไหลสะดวก เพื่อที่จะได้ไหลไปสู่แม่น้ำโขง ลมแรงนะครับผมเนาะ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสนะครับผมเย็นมากเลยนะครับผมเย็นแบบ อากาศดีมากเลยสดชื่นมากนะครับผมหลังจากที่ร้อนนะครับผมเนาะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็ ว่า 11 โมงนิดๆแล้วครับผมก็ได้จะพัก เครื่องแล้วนะครับผมพี่ใหญ่น้องเล็กนะครับ น้องกลางนะครับผม อาจจะกินข้าวกันอยู่นู่นนะครับผมเพราะว่าอาจจะเตรียมเสบียงไปเลยนะครับผม ช่วงเที่ยงก็คงจะทานข้าวกันอยู่ตรงนั้นนะครับผมที่เราเห็นข้างหน้านะครับผมเนาะ เพราะว่านี้ก็วันพุธแล้ว งานพฤหัสศุกร์ก็ หยุดอีกแล้วครับผม เสาร์อาทิตย์เราก็หยุดนะครับผม เรามาชม แมคโคร ของทีมงานเทศบาลนะครับผม ปรับถนนอยู่เดี๋ยวเราก็จะได้ จากลาด้วยคลิปนี้นะครับผม การสร้างการพัฒนายังมีตลอดนะครับผมเทศบาลนครนะครับผม ไม่มีหยุดยั้งนะครับผม ชมวิว โรงพยาบาลศูนย์สกลนครอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังสร้างอยู่นะครับผม ฝนจะตกแดดจะออก กับวิวบรรยากาศนะครับผมริมหนองหานเนาะ กองผักตบชวานะครับผมเอาไว้เก็บไว้ทำปุ๋ยนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ